สวัสดีครับวันนี้เกมบรีผมครับ Mr.K วันนี้ครับผมจะเปิดกาชาครับ ซึ่งวันนี้ครับกาชาของยูแกรมครับกลับมาใหม่นะครับ ซึ่งตอนแรกกะว่าจะเอาเพชรเนี่ยเพชรที่เติมอะไรอย่างเงี้ยเอาไปเติมหรือเอาไปเก็บไว้ในเดือนหน้า ที่จะมีกาชาใหม่มานะครับ ซึ่งเดือนหน้าจะมีกาชาใหม่มาอยู่แล้วมันเป็นของปกตินะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ากาชาเดือนหน้านั้นคือกาชาอะไรนะครับ แต่ ผมต้องเอาเพชรที่จะไปเปิดเดือนหน้านั้นมาเปิดวันนี้ก่อน ยังไงก็ต้องเปิดครับ เพราะยูแกรมครับยูแกรมเป็นตัวละครตัวเดียวเลยครับ ตัวเดียวในตอนนี้นะ ที่ผมขอใช้คำว่าของมันต้องมี ของมันต้องมีครับยูแกรมเนี่ยยังไงก็ต้องมียังไงก็ต้องได้ คือใน PVP เนี่ย PVP ในตอนนี้ถ้าใครที่ไม่มียูแกรมนะ ค่อนข้างจะเสียเปรียบมากๆ เสียเปรียบโคตรๆครับ ซึ่งถ้าอยู่ใน rank 10 9 8 7 6 ประมาณนี้ จะไม่มียูแกรมก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าอยู่ใน rank 5 rank 5 rank 4 rank 3 ขึ้นไป rank 5 ขึ้นไปนั้นต้องมีครับ เพราะถ้าไม่มีค่อนข้างจะลำบากมากๆ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ rank 4 ครับ อยู่ rank 4 นะ ซึ่งผมผ่าน rank 5 มาเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเลยนะครับ และตอนนี้อยู่ rank 4 แล้วลำบากกว่าเดิมอีก เพราะฉะนั้นครับผมเลยต้องมาเปิดกาชาหายูแกรมหน่อย ซึ่งผมก็เปิดสัก 2 ครั้งนะครับ เพราะมีทุนแค่นี้แหละ <laughs> ไม่ไหวเพชรเกมนี้แพงเหลือเกิน ซึ่งถ้ายูแกรมมาผมคิดอยู่ว่าจะเอาตัวละครอะไรออกดี ซึ่งนี่คือทีม PVP ของผมนะครับ ทีมนี้เลย ก็คิดอยู่ว่าจะเอาอะไรออกดี ซึ่งถ้าจะเอาแชทคุงออก ก็ได้อยู่นะ แต่ผมค่อนข้างจะผูกพันกับแชทคุงเหลือเกินน่ะ คือถ้าได้ยูแกรมมาผมก็ไม่อยากเอาออกนะ คือแชทคุงผมเนี่ยก็อัพมาซะ อัพช่องพลังเนี่ยอัพไปแล้วอ่ะ <laughs> เนี่ย อัพช่องพลังไปแล้วอ่ะ เลยไม่อยากจะเอาออกเลยอ่ะ แต่ ถ้ายูแกรมมาจริงๆนะแชทคุงก็คงต้องออกแหละ หรือถ้าไม่เอาแชทคุงออกก็อาจจะเอานอยโทล่าออก ซึ่งนอยนั้นก็มีข้อดีตรงที่ว่ามีเกราะมี buff โจมตีด้วย อาจจะเอานอยออกก็ได้ หรือไม่ก็ไอ้เจ้าควินซี่ตัวพิษนี้ แต่ไอ้เจ้าหมอเนี่ยยังไงยังไงผมก็ไม่น่าจะออก ไม่น่าจะออกนะครับ ถึงผมจะยังอัพไม่เต็มก็เหอะ แต่ผมไม่น่าจะเอาออกแน่ๆเลย เพราะ ในปัจจุบันในเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยมันมีหลวงพ่อหน่วยศูนย์เนี่ยและไอ้เจ้าหมอเนี่ยคือตัวละครที่เอาไว้แก้ทางหลวงพ่อดีมากๆ และก็ skill 2ของเจ้าหมอเนี่ยคือสามารถลดค่าพลังลงได้ เป็นตัวละครตัวเดียวครับเป็นตัวละครตัวเดียวที่มี skill ในการโจมตีลดค่าพลังของศัตรูลงได้ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันลดค่าอะไรนะแต่มันลดครับ ก็เป็นตัวละครตัวเดียวนะที่มี skill อะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้ายูแกรมมาแชทคุงนายก็ต้องพักนะ เพราะนายเนี่ยใช้งานมาหนัก ลงศึกมาหลายปีแล้วนายคงได้ถึงเวลาพักแล้วแหละ กาชายูแกรมครับกาชายูแกรมนั้นก็จะมาวันนี้ถึงวันที่24นะครับวันนี้ถึง24นะ ซึ่งในกาชานั้นมีอะไรบ้างเอ่ยขอดูหน่อยสิ ในกาชาก็มีโอ้ ตัวละครที่มันดูเด็ดเด็ดดวงดวงนะพอๆกับยูแกรมไม่ใช่สิอ่อนกว่ายูแกรมมากเลยแต่มันก็ยังเด็ดอยู่ก็คือไอ้เจ้าตัวคู่นี่แหละตัวคู่เนี่ยถือว่าใช้งานได้นะดีเลยแหละเพราะมันคือตัวละครคู่ครับ ส่วนมาเอดาเนี่ยเอามาก็เอามาไว้ฟาร์มพวกคริสตัลนะ คือเป็นตัวละครที่มือลิงก์ในการฟาร์มคริสตัลนะครับ ส่วนไอ้เจ้าลิลิเนี่ยลิลินี่ก็ดีอยู่นะครับเป็นสายตีธรรมดาแล้วก็ฮาริเบลตัวละครนี้ก็ได้อยู่แหละเป็นสายตี skill เนาะ skill สวยงามนะครับ ซึ่ง ขอยูแกรม ตัวเดียวเท่านั้นยูแกรมเอายูแกรมมาสัก5ตัวก็ได้เปิด2ครั้งเนี่ย <laughs> ถ้าเปิด2ครั้งได้ยูแกรม5ตัวนี่กรี๊ดแตกลั่นบ้านเลยเนี่ย <laughs> โอเคอย่างแรกจะเปิดตัวฟรีก่อนดีไหมเนี่ย คลิปก่อนเปิดตัวฟรีแล้วรู้สึกว่ามันกินดวงชะมัดเลยงั้น ขอเปิดสัก2ใบแล้วกันนะเปิด2ใบก่อนแล้วก็เปิดยูแกรมเลยแล้วกันไม่กล้าเปิดเยอะคลิปก่อนเปิดตัวฟรีซะเยอะเลยแล้วก็ดวงก็หายไปกับตัวฟรีหมดแล้ว <laughs> วันนี้เปิดตั๋วฟรีสัก2ใบก่อนแล้วเปิดกาชายูแกรมเลยแล้วกันซึ่งผมมีเพชรในการเปิดกาชายูแกรมทั้งหมดแค่2ครั้งนะครับ2ครั้งเท่านั้น โอเค มา เปิดกาชากันเลย ขอดูหน้าตาก่อนสิ รู้สึกแบบต้องทำใจก่อนอะเพราะมันก็แพงนะเพชรเกมเนี้ย <laughs> เอาตรงๆเลยเพชรเกมเนี้ยมันโคตรแพงเลยอะ ยูแกรมนะพ่อรูปหล่อนะพ่อรูปหล่อหัวทองนะ พ่อรูปหล่อนะพ่อรูปหล่อ ฮ่ายอมตะ10วิมาพี่อมตะ10วิยูแกรม จงมา ครั้งที่หนึ่ง ไป ยูแกรม อมตะ10วิมาเลยพี่เทพพี่เทพแห่ง PVP พี่เทพพี่เทพ โอ้ ครั้งแรกผ่านไป <laughs> ครั้งแรกผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เกลืออีกแล้วครั้งแรกเนี่ย ครั้งแรกก็ ขอเปิดตัวฟรีแล้วกันนะ ขอเปิดตัวฟรีก่อนนะไม่ไหวอ่ะเปิดครั้งหนึ่งแล้วเกลืออย่างเงี้ยคือถ้าเป็นเพชรที่น้องๆฟาร์มาผมบอกเลยว่าน้องๆจะอุ้ยลุงเลยน้องๆจะไม่เสียใจถ้าผมนะอันนี้คือเพชรที่มันเสียตังค์นะ <laughs> เส้นบงซากุระ <laughs> ตอนโคตรเก่าเลยดาบของเจ้า ถ้ามันรู้สึกเหมือนผมเคยพูดคำนี้มาก่อนนะดาบของเบคุยะเนี่ย เหมือนเคยได้ในคลิปไหนคลิปหนึ่งใช่ไหมไอ้เจ้าเซงบงซากุระเนี่ย ใช่สิเหมือนเคยได้มาก่อนนะและผมก็พูดประมาณเนี้ย เซงบงซากุระ ใช่ไหมอ้าวตัวละครใหม่เหรอ ผมนึกว่าผมมีแล้วเนี่ย คือผมอยากให้เคแลบอะเอาไอ้เจ้าพวกดาบฟันวิญญาณพวกเนี้ยเอามารีเมคทำใหม่ชะมัดเลยคือไอ้เจ้าพวกนี้มันเท่นะมันเท่นะแต่มันเป็นตัวละครเก่าไงเคแลบน่าจะเอามารีเมคทำใหม่เนาะมันจะได้ดูดีกว่านี้เนาะ ยังไงก็อีก5ใบแล้วกัน ถ้าเคแลบเอามาทำใหม่ผมว่าแจ่มนะครับพวกดาบของพวกเนี้ยเซมบงคารากุระดาบของนู่นนี่นั่นน่ะเอามาทำใหม่คงจะแจ่มน่าดูเลยนะ มา สุดท้ายแล้ว200เพชรสุดท้ายแล้ว อยู่แกรม ชนะ ขอร้องแล้วนะ นั่นนะ นั่นนะจะร้องไห้แล้ว หรือไม่ก็ไอ้เจ้าคู่นี้ก็ได้นะ ไม่เอาอะยูแกรมยังไงก็ยูแกรม ไม่เอาคู่นี้ไม่เอาใครเอายูแกรมเท่านั้นยูแกรมนะนะพี่เทพนะ นะพี่เทพ รุ้ง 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 รุ้ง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  รุ้งหน่อย ไอ้ตาย ประมาณ1,000อ่ะ คลิปนี้ประมาณ1,000อ่ะ ไม่ใช่1,000สิต้องประมาณ1,000คือผมฟาร์มตัวละครมาส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็เปย์ไปส่วนหนึ่งด้วย เท่าไหร่ฟ้าสรุปน่าจะประมาณ1,000 กว่าบาทนะก็เติมแพ็คนี้แล้วก็เติมแพ็คนี้ไปอีกหน่อยหนึ่งนะประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ย700 300นะก็ หายวับไปกับตา โอเคงั้นแชทคุงนายยังอยู่ โอเคแชร์คูครับนายยังอยู่นายยังได้งานในหมวด PVP อยู่นะ คงจะอยู่อีกนานแหละ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เฮ้ย ลิงก์โหลดเกมอยู่ใต้คลิปนะสวัสดีครับ เฮ้ย